สวัสดีค่ะ มาส่องหอยโข่งภาคใต้กันนะคะ นี่ค่ะ เย็นๆนี้เขาจะออกมากินอาหารนะคะ ฝนตกค่ะ ตัวนี้จะขึ้นมาไข่หรือเปล่าไม่รู้นะ ไข่ 3-4 ก้อนไม่ได้ออกเลยค่ะ นี่ไข่ฝอ อันนี้คือแบบ ไข่ตอนแดดร้อน ไม่ได้แกะออกค่ะ ถ้าไม่แกะออกแดดร้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฝอหมดเลย นี่ก็ฝอ 3 ก้อนเลยค่ะ นี่อันนี้กำลังจะเป็นตัวเลยเห็นไหมมันฝ่อก่อนเนี่ย กำลังจะเป็นตัวเลย แดดมันร้อนจัดอะถ้าไม่เก็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 3-4 ก้อน 3 ก้อนไม่ได้สักตัวเลยค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกก็จะออกมา หาอาหารกินกัน เห็นไหม ปากมัน ดูที่ตัวใหญ่มากเลย มีกบด้วย มีกบอยู่ตัวนึง กินอาหาร ตอนนี้หอยปังไม่มีนะคะ หอยโข่งภาคใต้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ เก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยโข่ง หอยโข่งภาคใต้ ไม่มีจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ไม่มีจำหน่ายค่ะ อันนี้บ่ออนุบาลนะคะ เล็กๆนะเยอะเลย ในรุ่นเนี้ย เยอะเลย ว้านี่จับคู่กันแล้วค่ะเนี่ย ตัวเล็กนี่คือตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่นี่คือตัวเมียนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหอยตัวไหนตัวผู้ตัวเมียต้องดูตอนเขาจับคู่กันนะคะ แล้วก็ต้องดูตอนเย็นกับกลางคืนค่ะ ช่วงนี้มันโดนชายคาแล้วฝนตกแรงมันเพราะว่าน้ำตกมัน จากชายคามันแรงเกิน หอยมันตกใจมันตาย อันนี้กำลังอร่อยเลยเนี่ย ลวก แล้วก็ตำใส่ส้มตำน่าจะอร่อยเนาะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่กล้ากินเลยค่ะ เพราะว่าเสียดาย เยอะมากเลยค่ะ ไม่มีบ่อขยายค่ะ ตอนนี้มีแต่หอยโข่งภาคใต้ค่ะ หอยปังไม่มี เหลือแค่นี้ไว้เก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ